เวอร์แพลนแลนสไลด์ซับล่าสุดใหม่ละลายไวกว่าเดิม ชาวสวนชาวนาชาวไร่บอกใช้แล้วถูกใจดอกผลใหญ่เหลือเกิน พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์ผลผลิตมากมี แถมปลอดภัยเหลือเกิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้ครับเรามาอยู่ที่สวนแท่นทองครับทุเรียนภูเขาไฟอยู่ที่หมู่7ครับบ้านตาเกตตำบลจานใหญ่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษที่นี่ครับเจ้าของสวนเขาปลูกทุเรียนหมอนทองครับอายุ6ปีแล้วนะครับแต่เธอเริ่มใช้ตั้งแต่อายุทุเรียน3ปีแล้วเธอก็บอกว่าทุเรียนมีทั้งหมด500กว่าต้นเธอบอกว่าที่13ไร่เนี่ยไม่น่าจะพอแล้วสำหรับการใช้คู่หูมหัศจรรย์และเธอบอกอีกครับว่าสิ่งสำคัญนั้นนะครับเมื่อเธอเริ่มใช้โดยการบอกกล่าวของแม่จันซึ่งเป็นพื้นที่ใกล้เคียงกันเนี่ยแหละครับมาบอกเธอว่าให้ใช้สิตอนนั้นน่ะทุเรียนของเธอใบเหลืองนะครับต้นแคระแกนเธอบอกว่าใช้ไปแล้วโอ้โหแค่2ชุดก็เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกกันว่าเห็นผลทันใจจริงๆเธอก็เห็นว่ามันได้มา 600,000 900,000 ปีนี้ครับปี 2568 ซึ่งเธอดูแลบำรุงรักษาด้วย3เกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่สิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าเป็นอย่างไรพบกับเจ้าของสวนแท่นทองครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหช่วยแนะนำตัวสักนิดเลยครับเจ้าของสวนครับ
จ้า อีฉันแม่บังออนแท่นทองเด้อค่ะ
อยู่ด้วยกันกับอีกท่านใช่ไหมครับ
จ้า
ชื่อว่าอะไรครับเรียนเชิญครับ
ผมหนูจันทร์แท่นทองครับ
แม่ออนครับขออนุญาตให้แม่ออนได้อธิบายสักนิดหนึ่งครับว่าสวนเราเนี่ยทำไมถึงคิดมาปลูกทุเรียนและปลูกแล้วมันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นอย่างไรครับ
แต่ก่อนก็เป็นสวนยางนะจ้ะก็เลยมาตัดยางก็ว่าสิปลูกยางคือเก่าพอดีมีคนมาแนะนำว่าให้ปลูกทุเรียนไว้แน่แต่ก่อนที่แรกนั่นปลูกแค่100 ต้นอันนี้ก็เลยว่าไปปลูกไปอีกไปอีกก็จนเต็ม13 ไร่นะค่ะ
ตอนนั้นพอเราทำไปเนี่ยมันอายุยังไงครับมันถึงมีปัญหาแล้วเราก็จะไปพึ่งพาใครยังไงครับ
มาที่แรกเนาะค่ะมันก็บ่ค่อยสวยใบก็จะเหลืองต้นก็จะเล็กนะบ่โตไวเป็นพอดีแม่ดวงจันทร์เพิ่นมาส้มสวนแม่เพิ่นก็เลยมาถะว่าอยากให้บักทุเรียนสวยบ่ก็อยากสวยแล้วแม่บังออนก็ว่าเนาะอยากสวยเดี๋ยวจะบอกอันนี้ของดีเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นก็เลยแบ่งให้แม่2 ชุดที่แรกมันก็ดูดีขึ้นมันก็เขียวงามแม่ก็เลยนี่มาใส่เองอีก2มันก็คือจังแบบที่ว่างามขึ้นพิตาเนาะค่ะแม่ก็เลยใส่พอดีก็เลยหาอันนี้ก็คุณเจี๊ยบแม่ก็เลยใส่มาตลอดเลยค่ะจนเท่าทุกมื้อนี่ล่ะจ้ะ
ครับพอเราใช้ไปครั้งแรกติดใจเรื่องอะไรครับที่มันเปลี่ยนแปลงของเราอย่างที่เรียกว่าเห็นได้ชัดสุด
เปลี่ยนแปลงกะหนึ่งสวยเนาะค่ะกะใส่กะง่ายมันงามมันใบสวยต้นกะโตอีหยังนั่นนะค่ะเจริญดีนั่นใบกะเขียวสวยแตกยอดแตกอะไรดีนะจ้ะ
ก็หมายความว่าเราเจริญตาเจริญใจเห็นแล้วมันก็สวยงามใบมันก็เกิดความเรียกว่าถูกใจ
จ้า จ้า จ้าถูกใจเฮาดางเขาสวนเฮากะภูมิใจนะค่ะ
เราเริ่มใช้ตั้งแต่ปี 2565
จ้า
ถูกไหมครับแล้วเราเริ่มได้ผลผลิตมันยังไงบ้างครับตอนหลังจากเราใช้ไปแล้วครับ
ที่แรกเนาะแม่ก็บ่ได้ใส่สีดใส่ดอกหรอกเนาะแม่ก็เรียนภาพรวมจ้า
ใส่ทั่วไปเนี่ยนะครับ
จ้าใส่ทั่วไปเปิดตาดอกนั่นแม่ก็ใช้คู่หูนี่ได้เปิดเพราะว่าแม่ไม่ได้สูบสารไม่ได้ทำสารเหมือนเพื่อน
ครับ อ๋อครับ อ๋อที่นี่เราทุเรียนไม่ทำสาร
ไม่ได้ทำสารได้ปี
ถือว่าธรรมชาติล้วนเลย
จ้าปีที่แล้วก็ไม่ได้ทำก็รู้สึกว่ามันดีนะ
อ๋อ ครับเอาแล้วได้ผลผลิตมาสักกี่บาทกี่สตางค์ครับ
ทีแรกเนาะมันก็ไม่เป็นไม่เยอะเนาะ
ครับ
ก็ได้200,000ปีต่อมาก็ได้900,000เพราะว่าแม่น่ะเนาะมันญาติเยอะมันก็ขายไม่อันนี้ที่เนาะก็ให้ญาติด้วยเนาะ
ครับ
ญาติมันเยอะ
ญาติเยอะก็แบ่งให้เขาทาน
แบ่งให้ญาติทานละเนาะมีสวนทุเรียน
ครับ ดังนั้นก็หมายความว่าเราก็อยากโชว์ด้วยถูกไหมครับ
จ้า
อยากให้เขาชิมว่าทุเรียนของเราสวนเรามันอร่อย
จ้า อร่อย
แล้วก็มันเป็นทุเรียนภูเขาไฟใครมาศรีสะเกษก็ต้องตรงมาหาญาติพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัด
จ้า ก็ต้องกินจ้า จ้าจ้าจ้า
ก็ต้องมากินที่นี่กัน
จ้า
พอหลังจากที่เราส่งให้เขารับประทานแล้วเนี่ยปีนี้ครับแม่ได้ใช้นวัตกรรมสามเกลอสูตรใหม่หรือยังครับแม่ครับ
จ้า จ้า ใช้แล้วจ้ะ
ตอนไหนครับเวลาไหน
ตอน เดือนพฤศจิกาค่ะตัวสูตรใหม่
สูตรใหม่นะครับ
จ้าสูตรใหม่
ตอนนั้นมาทำอะไรครับแม่ครับ
ก็เอามาเปิดตาดอกนี่แหละค่ะ
เปิดตาดอกแล้ว
มาฉีดภาพรวมด้วยนะ
อ๋อจะฉีดทั้งภาพรวมด้วยก็คือฉีดทุกอย่างเลยนะครับ
จ้าทั้งเปิด จ้าจ้า
ทั้งบำรุงใบบำรุงต้นแต่ที่สำคัญเรามาใช้เพื่อการเปิดตาดอก
จ้า จ้า
การเปิดตาดอกเนี่ยสูตรใหม่เนี่ยคุณแม่ใช้ยังไงครับ
ใช้เป็นน้ำนั่นน้ำ
ไคโตซานเป็นน้ำ
1 ขวดชนิดซอง2 ซอง
2 ซองนะครับ
ต่อน้ำ 1,000 ลิตรเด้อ
1,000 ลิตรนะฮะ
จ้า1,000 ลิตร
แล้วเราพ่นไปกี่ครั้งกี่วันแล้วเราเห็นว่ามันดอกมันมีการออกมามีการแตกตาดอกมาเป็นตาปูตาปลาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
พ่นครั้งแรกมันก็ยังไม่ออกเนาะครั้งที่สองก็เห็นมาเลยค่ะ
กี่วันครับกี่วันผ่านไป
อาทิตย์หนึ่งแม่พ่นครั้งหนึ่ง
อ๋อก็หมายความว่าอาทิตย์ที่สอง
จ้า จ้า
เราเริ่มเห็นละ
เห็นแล้ว
ตอนนั้นเราเห็นแล้วเรารู้สึกยังไงครับ
ก็ดีใจที่เนาะภูมิใจที่มันมาเนาะก็เห็นดอกแล้วก็โอ้ดีใจมากเลย
ครับ
ออกมาเพราะว่าเราไม่ได้ทำสารไงดอกของเราก็มา
ไม่ทำสารดอกเราก็มา
จ้า
คำว่าดอกเราก็มาเนี่ยมันติดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเท่าไหร่ครับแม่ครับ
90% ของไร่เด้นี่ของต้นนี่เนาะ
โอ้500ต้นนี่นะครับ
จ้า
ติดถึง 90% เลย
จ้า
ในละแวกเพื่อนบ้านกันที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยเขาไม่เห็นแล้วเขาพูดกันยังไงบ้างครับ
เขาก็พูดว่าของแกไม่ทำสารแกใช้แต่เบอร์แพนทำไมของแกออกดอกดีเขาก็มาเขาพูดอย่างนั้นเนาะ
ครับ
ใบแกก็สวยเขาว่าเขียวเข้ม
ในเมื่อเพื่อนบ้านมาเที่ยวมาดูแล้วก็มองว่า
จ้า
ของเราเนี่ยออกตั้ง 90% ตรงนี้ครับแม่มองอย่างเนี้ยขนาดเนี้ยมันเลยมาถึงเดือนมกราคมแล้วถูกไหมครับแม่
จ้ะ จ้ะ
อันนี้ก็เข้าไปเกือบกลางเดือนแล้วแม่บอกผมสิว่าภาพที่แม่เห็นในขนาดเนี้ยจะบอกยังไงมันมีความขั้วเหนียวขั้วยาวดอกมันสวยสีมันยังไงบอกเขาหน่อยเถอะครับ
อันของแม่นั่นแม่บ่ได้ทำสารคือหมู่เนาะค่ะดอกออกมาขวนมันก็ยาวดอกก็โตสวยไปมาเห็นก็ว่าเอ้าของเราคืออันนี้แท้คือสวยแท้คืออันนี้แท้ขนาดแกบ่ได้ทำสารหมู่ก็ถามเนาะใบคือเขียวคือเข้มดีแท้แม่บังอรว่าบ่ได้ใส่หยังหลายก็ใส่แต่เบอร์แผ่นอย่างเดียวแม่ว่า
ผมขออนุญาตถามนิดเดียวมันยุ่งยากไหมครับในการใช้3เกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่เนี่ยมันยุ่งยากไหมแม่เอาไปผสมอะไรต่ออะไรเหมือนเมื่อก่อนจะต้องฉีดหลายตัวเพื่อทั้งฆ่าลาฆ่านู่นฆ่านี่
จ้ะ
แม่ลองอธิบายให้เพื่อนฟังด้วยครับ
ก็บ่ยากค่ะเพราะว่ามันก็ละลายน้ำไว้เฮาเทลงในถังเลยก็บ่ได้ยากค่ะมันก็จะเอาปกติถ้าใส่ยาแมลงก็จะเข้ากันได้ดีนะจ้ะก็บ่เป็นหยังก็บ่ได้ว่าเข้ากันบ่ได้แต่ว่าเข้าได้คือกับเชื้อรานี่แม่ก็ใส่ไปเลยก็บ่เป็นหยังค่ะก็ใส่ไปนำกันก็ใส่ดีค่ะ
อันนี้แม่ถือว่าเป็นการลดต้นทุนในเรื่องของแรงงานไหมเพราะเราไม่ต้องใช้แรงงานเยอะ
จ้ะ
พ่อหนูจันครับพ่อหนูจันมองว่าเราประหยัดแรงงานขึ้นไหมถ้าเมื่อก่อนมันต้องฉีดทีละอย่างถูกไหมครับ
จ้ะ
ไอ้นี่บำรุงต้นไอ้นั่นมากำจัดแมลงต้องฉีดทีละครั้งทีละหน
นี่
พ่อหนูจันในมุมมองนี้เป็นไงครับ
โอ้ง่ายครับฉีดชั่วโมงหนึ่งเรียบร้อย500ต้น
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
จ้ะทุกอย่าง
เรียบร้อยเลย
จบเลย
ตัวเดียวกันนะใส่ตัวเดียว
จบเดียว ก็อันนี้ถือว่าเป็นการใช้ง่ายถูกไหมครับใช้ง่ายแล้วก็ทำให้เราเห็นผลได้ทันใจในฐานะที่เรามาใช้3เกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่เนี่ยเรามองเรื่องต้นทุนยังไงครับแม่ครับ
จ้ะจ้ะ ต้นทุนคือแม่มาใส่แต่ก่อนนั่นขนาดเป็นแบบทุเรียนเล็กเนาะจ้ะต้นทุนแม่ก็สูงพอดีแม่มาพอเบอร์แผ่นนี่เนาะคู่หูนี่ต้นทุนก็ลดลงหลายจ้ะ
ผมให้สมมุติว่าสวนอื่นๆเขาใช้100 บาทบ้านเราใช้กี่บาทครับ
ใส่20จ้ะ 100% ของแม่จะ 20%
100% แม่ใช้เงินแค่20 บาท
จ้ะ
คนอื่นเขาใช้100 บาทเราใช้20 บาทดังนั้นก็หมายความว่าลดต้นทุนไปมาก
จ้ะลดต้นทุนหลายจ้ะ
โอ้โหนี่ก็ถือว่าเราก็จะได้ผลผลิตที่ได้กำไรสูงขึ้นถูกไหมครับ
จ้ะจ้ะ
เงินเก็บก็จะมีมากขึ้นเอาละครับคุณแม่ครับในฐานะที่คุณแม่นะครับได้มีโอกาสได้ใช้ผลิตภัณฑ์3เกลอนวัตกรรมใหม่อยากจะบอกท่านอื่นๆที่เป็นเจ้าของสวนที่เขาเริ่มต้นปลูกแล้วก็มีอายุประมาณเราหรือว่ากำลังที่จะลองมองหาผลิตภัณฑ์ที่จะดูแลสวนทุเรียนเขานะครับแม่อ่อนจะบอกเขายังไงครับ
จ้ะ พี่น้องสวนทุเรียนเฮาเด้อจ้าถ้าอยากให้บักทุเรียนสวยบักทุเรียนงามก็มาใส่สามเกลือเบอร์แผ่นเด้อจ้าเพราะว่าแม่อ่อนใส่มาแล้วผลมันดีผลตอบรับดีแห้งสวยถ้าพอเชื่อก็มาเบิงค่ะ
โอ้โหครับถ้าไม่เชื่อก็มาเบิ่งนะครับมาใช้แล้วดีแหงนะครับดีมากดีมาย ดีที่เรียกว่าเจริญตาเจริญใจ แล้วก็เจริญด้านที่เรียกว่าลดต้นทุน อันนี้ก็คือพลังบวกของนักการเกษตรที่จะใช้แล้วมีความสุขนะครับ
จ้ะ
ที่สำคัญครับเมื่อมีของดีมีผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้ครับดูแลพี่น้องเกษตรกรทั่วไทยในไม่ว่าจะสวนทุเรียนหรือพืชพันธุ์อื่นๆ เมื่อของดีมีก็จะมีของเทียมขึ้นมาเลียนแบบ ที่สำคัญครับเขาเลียนแบบเหมือนนะครับโฆษณาได้สูงค่ามาก แต่พอใช้ไปแล้วท่านทั้งหลายก็จะเกิดอาการเศร้าโศกเสียใจ เพราะมันจะไม่เจริญหูเจริญตาตามที่ต้องการ โอกาสนี้ครับผมก็ขออนุญาตว่าผู้ที่คิดทำเลียนแบบนะครับทำของท่านไปเถอะครับแต่ให้แตกต่างกับของเรานะครับให้ทุกท่านนั้นนะครับไปทำยี่ห้อหรือผลิตภัณฑ์แบบอื่นแทนนะครับเดี๋ยวได้มาเลียนแบบกันเลย เพราะว่าการเลียนแบบมันก็คือการที่ไปลอกเลียนเขาทำร้ายเกษตรกรไทยซะเปล่าๆนะครับอย่าทำร้ายกันเลยครับช่วยเหลือกันเกื้อกูลกันเพื่อให้เกิดประโยชน์ส่วนที่ผลอันสำคัญดีกว่า วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็ถือว่าตัวอย่างของสวนแท่นทองครับของจังหวัดศรีสะเกษทุเรียนภูเขาไฟที่เป็นหนึ่งในการยืนการใช้3เกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ วันนี้เราได้มีความภูมิใจนำเสนอครับ โอกาสหน้าผมจะไปติดตามทุกสวนครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์3เกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ วันนี้เราทั้ง3ลาไปก่อน โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สามเกลอเวอร์แพนครับ
<laughs>
สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่
น้ำเกลือ แผ่นสูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจ
ใช้ง่ายละลายไว เห็นผลทันใจ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
ต้นทุนเพิ่มผลผลิต
ไม่มีสารพิษตกค้างเย้
ไม่มีสารพิษตกค้าง